ใต้ สะพานข้ามแม่น้ำ ก็มีร้านคงร้านค้า ร้านตัดผมเยอะแยะเลยนะครับ ชีวิตในคนเมืองนะพื้นที่ทุกตารางนิ้วมีค่า มีค่า มีค่าใช้จ่าย <laughs> ต้องหลบรถรถมาเร็ว รถมาเร็วครับเดินต้องหลบ <laughs> นะ ใต้ สะพานข้ามคลองครับ ร้านตัดผมเยอะ บาร์เบอร์ร้อยเดียว เคยถามเขาว่าเดือนเท่าไหร่เดือนละ ล็อกหนึ่งอ่ะสามพันนะ สองพันห้าหรือสามพันนี่แหละถ้าจำไม่ผิด น่าจะสามพัน ก็เยอะอยู่นะครับ ค่าเช่าอ่ะ ผมก็มาตัดอยู่ตรงนี้ประจำแหละร้อยเดียว ถ้าตัดในห้างมันแพงนะบางที่ก็สามร้อยหัวหนึ่ง ที่ก็ร้อยกว่าเกือบสองร้อย ตัดในร้านมีแอร์ถ้าตัดร้านธรรมดาบาร์เบอร์นี่ก็ หนึ่งร้อยนะครับ มาเดินสำรวจย่านนี้ครับ <laughs> มันมีขยะเหมือนกันเลย เหมือนกับแถวผมอยู่ขยะขยะในคลอง โอ้ยว่าจะเดินข้าม ผมยืนขวางคนเดินในทางเดินครับ น้ำนิ่งมากครับน้ำคลอง ขยะลอยเกลื่อนเลยแล้วสะออนขยะ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆตรงแถวผมอยู่ก็เหมือนกัน ขยะชิ้นใหญ่มากอ่ะ อ๋อมันต้องซอยสองมันจะเดินได้ตรงนี้มันเดินไม่ได้อ่ะ ว่าจะมาเดินดูทางด่วนซะหน่อย เดินแล้วก็ไปทางโน้นน่ะจะลอดไปสะพานน่ะ <laughs> ชมบรรยากาศย่านนี้ก็ได้ ชีวิตคนริมคลอง ริมคลองต้นไม้เขียวขจีนะครับ ชีวิตคนริมคลอง ขยะย่านนี้ก็เยอะนะฮะดูข้างล่างดูครับทุกคน โอ้โห เอา พูดเยอะนั่งอยู่ ทิ้งขยะเฉย ก็อย่างนี้แหละ คนพม่าหรือคนไทยก็ไม่แน่ใจ พูดดังเขาได้ยินไหม พูดดังไม่ได้เดี๋ยวกระทืบผมเอา <laughs> สมัยนี้ก่อนจะพูดอะไรมันต้องระวัง ก่อนจะไปเตือนใครว่าใครไม่จำเป็นอย่าไปเปิดนะครับทุกคน เพราะคนสมัยนี้ อารมณ์ร้อน โอ้ยนี่เขามาทำไอ้นี่ ใหม่นะครับก็ทำมา ผนังกั้นน้ำในคลองครับ คืบหน้าแล้วครับวันนั้นผมมาเขากำลังเริ่มครับเนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่ออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเป็นสวยงามในย่านนี้ เดี๋ยวต่อไปจะสวยงามครับ เขาเก่งเนาะเขาเอารถเอาไอ้เนี่ย ลอยอยู่ในน้ำได้อะเรือโป๊ะ เรือโป๊ะมีแมคโครฮะคอยกดไอ้นี่ฮะทำมาอะไรนะตอกเสาเข็ม กดกดลงไปตอกเสาเข็มฮะพอตอกเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็ไอ้นี่ฮะว่า ทำคานทำคานแล้วเขาก็ ผูกเหล็กแล้วก็เทคานขึ้นไปผมเห็นก็ทำนะตรงนั้น ก็ตอกเสมอกันเปี้ยเปี้ยเลยแล้วเขาก็ตีคานขึ้นมา ตีคานก็ผูกเหล็กแล้วทีนี้ก็เทปูน ชอบจริงๆเลยสะพานลอยตรงนี้มันสวยครับ <laughs> สะพานลอยอย่างถ้ามีอย่างนี้ทุกที่นะครับแต่นี่เป็นสะพานข้ามคลองนะมันแต่มันโครง มันมันแข็งแรงครับโครงสร้างแข็งแรงเป็นเหล็กอะ ทำสวย ไอ้สะพานลอยทั่วไปถ้าเป็นเหล็กอย่างนี้อ่ามีหลังคาอย่างนี้ที่มันก็ กับรถไฟมันก็ดูสวยทันสมัยครับ ฝนไม่ตกหรอกตกแต่เมื่อวานวันเดียวโอ้ยตกแต่วันก่อนวันเดียวครับ วันที่คืนวันที่เจ็ด คืนวันที่หกครับตกแค่วันเดียว วันนี้ก็น่าจะไม่มีนะแถวอ่า ที่อื่นก็น่าจะไม่มีเหมือนกันแหละ มันจะมี ทุกวันทุกวันมันก็ดีอยู่นะ แต่ไม่ต้องหนักไม่ต้องล้ม คน พ่อค้าแม่ขายอ่ะถ้าฝนตกอ่าทั้งวันเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน บางคนขายของตลาดนัดอ่ะลมพัดเร็วอย่างนี้น่าเห็นใจอยู่นะ ตั้งร้านเสร็จ ลมพัดมาอ่าเต็นท์เสียหาย ของเตรียมไว้แล้วอ่า ว่าจะได้ขายกับขายขายได้ไม่หมดนะอย่างเงี้ยตลาดนัด ผมเคยอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ผมรู้ดีครับ พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยชอบฝนเท่าไหร่หรอกถ้าฝนมาตกก่อนแล้วก็หยุดขายเออได้อยู่ แต่เราตกช่วง ค้าขายอยู่ก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่อยากให้มันตกเท่าไหร่ วิววิววิวสวยอยู่นะครับ ผนังสวยอ่าน้ำสะอาดวิวก็ไม่ได้ not so bad อ่ะไม่ธรรมดามันก็ได้อยู่นะ เนี่ยต่อไปเขาคงปรับอันเนี้ยเขาย้ายออกมาแล้วอ่ะผมมาวันก่อนเขาก็ยังขายอยู่ดังเดิมเมื่อก่อนเดี๋ยวต่อไปเขาคงจะปรับแถวย่านเนี้ย สะอาดขึ้นนะน่าเที่ยวอ่ะ พัฒนาเรื่อยๆนะประเทศไทยเรา มนุษย์เราคือพัฒนาเรื่อยๆ พัฒนาโครงสร้างพัฒนาตนเอง โอ้ยพอมาชมวิวอย่างนี้เขาจะว่าไหมเนี่ยเหมือนคนไปรีวิวบ้านเขานะไม่ได้ขออนุญาต <laughs> อย่างเราเนี่ยมาถ่ายทั่วไปนะเราถ่ายทั่วไปอัปเดต อัปเดตแหล่งท่องเที่ยวแหล่ง บ้านเมืองตรงไหนเขาพัฒนาแบบไหนเจริญเราก็ถ่ายถ่ายไปพูดไปบางทีอาจจะ ผิดพลาด หรือพูดไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยครับขออภัย ขออภัยคนที่ ที่เรานำภาพอะไรมาออกไอ้นี่ออกสื่อไม่รู้มันผิด มันผิดมันถูกอะไรไม่รู้นะ การทำช่อง YouTube มันก็เสี่ยงอย่างนี้ทุกคน เสี่ยงบางทีเราอยาก อยากเห็นตรงนั้นตรงนี้เราอยากถ่ายให้ ให้เพื่อเพื่อให้คนอื่นดูยอดวิวเนาะยอดวิวเพื่อ เพื่อเราได้รายได้พูดง่ายๆคนทำช่อง YouTube ก็หวังรายได้อะไร หวังรายได้บางทีมันพลาดเนาะไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้ เขาเขามีไอ้นี่คุ้มครองนะเขามีอะไรอะไรคุ้มครองอ่ะสิทธิสิทธิส่วนบุคคลอ่ะอะไรของเขานะ การอะไรของเขาอ่ะ พื้นที่ของเขาอุ้ยรถไฟเดี๋ยวรอถ่ายรถไฟ <laughs> รอถ่ายรถไฟดีกว่า บางทีเราไปนี่โดนอะไรของคนอื่นนะมันก็ไม่ดี ก็พูดไปนะแต่ คนอื่นเขาก็ถ่ายชีวิตของตัวเองกินข้าวอะไร มีกิจกรรมอะไร กินข้าวมีกิจกรรมอะไรอยู่กับครอบครัวอยู่กับท้องไร่ท้องนาก็ทำคลิปแบบนี้เขาสบายใจนะ ถ้าเราทำคลิปไปถ่ายรีวิวโน่นวันนี้ผมผมก็ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็ไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำทำคลิปกินคงกินข้าวอะไรประมาณนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนอยากดู ไม่ค่อยคนอยากดูเรา เราพูดไม่สนุกเราพูดไม่ตลก เรากินแบบกินจุไม่ได้ <laughs> กินจุไม่ได้ ชีวิตก็ไม่ได้ไปไหนไกลๆไม่พอถ่าย ธรรมชงธรรมชาตินะครับ อยู่กับท้องไร่ท้องนาทำคลิปสบายใจนะเราไม่ต้องมีเรื่องอะไรดราม่าพูด เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆครับมาเดินไปข้างล่างดีกว่าไม่รอแล้วรถไฟ รถไฟอ่าขาไปขามามันสวนกันอยู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่นานนะ โอ้โอ้โอ้แปลกทำไมรถโดยสารมีน้อยอ่ะปกติให้จอดเยอะนะรถโดยสารขาว เนี่ยเขารื้อออกแล้ว โอ้พูดแป๊บเดียวมาแล้ว นี่รถไฟ คือรถไฟยามเย็นตั้งชื่อชื่ออ่าคลิปว่ายังไงนะ ชมบรรยากาศ ยามเย็น <laughs> ตะเวนตกดินริมคลองเนี่ยว่า คลิปมันต้องมีแฮชแท็กเราให้แท็กเที่ยวตรงนั้นตรงนี้กินตรงนั้นตรงนี้เวลาคนเขา search หามันจะเจอ มันจะเจอคลิปเราด้วยแต่เราถ่ายคลิปธรรมชาติอย่างนี้เราต้องมีแฟน แฟนคลับอะไรอย่างนี้คอยดูเราไม่ต้องไปแฮชแท็กอะไรหรอกอย่างคนเขามีคนติดตามเยอะๆเขาโพสต์ที่อะไรก็มีคนดูเพราะว่าเขามีเอ่อ เอฟ ซี เขาเยอะแล้วนะเขาไม่ต้องใส่แอคทงแอคแท็กอะไรเขาหรอก <laughs> พูดไว้เยอะ นี่รถไฟ รถไฟวิ่งแป๊บเดียวนะครับทุกคน ไม่ได้นานเลยนะคนคนขึ้นรถไฟรอไม่นานเลยอะ ถ้าเที่ยวนี้เราไม่ได้ขึ้นเรารอเที่ยวต่อไปมันก็ไม่ถึงนาทีสองนาทีหรอก ตอนช่วงจังหวะเย็นๆอย่างนี้รถเขาไอ้นี่เขาวิ่งอยู่แล้วเขาวิ่งเยอะอยู่แล้ว เสียงเพลง <laughs> ว่าจะถ่ายเดินถ่ายเสียงเพลงครับตอนนี้ก็ได้ยินนะครับก็เปิดเพลงดังนะครับ โอ้โหวิวบนสะพาน งามแต่แต่ เดี๋ยวเราถ่ายรถไฟนะครับรอถ่ายรถไฟข้างล่าง โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวไปชมรถไฟดีกว่า บรรยากาศการสัญจรยามค่ำๆเย็นๆนะครับ หกโมงครึ่ง รถไฟจะวิ่งไปหรือวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งไปเนี่ย ถ้าจะมองเห็นชัดต้องวิ่งไป คลองพระโขนงครับ บี ที เอส พระโขนงข้างหน้า หนึ่งกิโลเมตร <laughs> ใช่มั้ง สถานีจากสถานีหนึ่งไปสถานีหนึ่งก็ไม่ไกลนะ ถ้าเราเดินเอาอ่ะ จากอ่อนนุชไปพระโขนงจากพระโขนงไปอ่ะ เอกมัย ผมเคยเดินนะสองสามต่อ นี่มาแล้วรถไฟ อ๋อไปฝั่งโน้น ก็ไปฝั่งโน้นครับ <laughs> โอ้ โอ้ เราชมรถไฟ สวยเลยนะย่านนี้นี่ตรงนี้เป็นชุมชนนะคนอยู่ดั้งเดิมนะ ถ้าเป็นตึกสมัยใหม่อ่า ย่านนี้ก็วิวสวยนะอยู่ริมคลองอ่ะ ไม่ต่างอะไรกับฝั่งโน้นนะครับทางฝั่งสะพานข้ามคลองฝั่งโน้น โอ้ยตกใจรถ ยืนอย่างนี้เรายืนอยู่มันก็ห่างนะแต่เราก็น่ากลัวนะเสียว ชุมชน เกาะอ่าเกาะนะครับพาชมเกาะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วรถ ยืนอยู่นะแต่คนมายืนเป็นเพื่อน น่ารถไฟมาแล้ว นี่คือเกาะเกาะเกาะกลางน้ำหมู่บ้านเกาะ กลางน้ำ ตรงทุ่มพุ่มไม้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเด้อครับพี่น้องออกไป ผมมีคอนเทนต์อย่างนะครับพามาเบิ่งบรรยากาศย่ำแมลง แถวแถวสะพานพระโขนงสะพานข้ามคลองพระโขนง บรรยากาศดี บ๊ายบายเด้อครับบ๊ายบายบ๊ายบาย